สวัสดีครับ วันนี้พามาดูสินค้าหนึ่งตัวครับที่ทางร้านจัดจำหน่ายนะครับ วันนี้มาให้ดูเป็นรอกโซ่มือสาวนะครับ วันนี้มาให้ดูตัว 5 ตันนะครับ เป็นตัว 5 ตันเลยนะครับ ก็ตัวนี้เปิดกล่องมาก็จะพบกับใบ cer นะครับใบ cer จะอยู่ด้านข้างใบ cer นี่นะครับ เป็นใบ certificate นะครับใบการันตีครับ จากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นสินค้าคุณภาพ นะครับ เปิดมาก็จะเจอตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้5 ตัน ค่อนข้างจะหนักนิดครับ จะหนักอยู่ประมาณ 40 โลนะครับ พร้อมตะขอตัวนี้ตะขอยกนะครับ ตัว 5 ตันนะครับ จะใช้โซ่ขนาด 7.5 มิลนะครับ 3 ทบนะครับ ระยะยก 3 เมตรนะครับ ก็เป็นตัวนี้ครับ ตัวอันนี้คือ nameplate นะครับ ตัว 5 ตันนะครับ C21 นะครับ อันนี้เป็นตะขอแขวนด้านบนนะครับ อันนี้ตะขอยกนะครับ ตะขอยกก็มาพร้อมกับ safety rack นะครับ ตัวนี้ ตะขอก็หมุนได้นะครับ 360 องศานะครับ ก็สินค้านะครับมีส่งนะครับมีจัดส่งให้นะครับกรุงเทพปริมณฑลนะครับ หรือว่าต่างจังหวัดผมส่งเป็น ปกติผมส่งเคอรี่ให้นะครับ แต่ตัวนี้หนักเกินนะครับ อาจจะต้องเป็นขนส่ง เจ้าอื่นนะครับยังไงก็สอบถามมาได้ที่เบอร์ 0988597969 นะครับ หรือ add ไลน์มาก็ได้ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ